โอเค ตอนนี้เราก็จะไปอ่า ไปห้องผู้โดยสาร เอ้ย ไปห้องรับรองนะคะ ของสายการบินกัน ขอทานข้าวแป๊บเดียวค่ะเอ่อ น้องยังไม่ได้ทานข้าวเลย ใช่ค่ะ แป๊บเดียว วันนี้เรามาสายนะคะ ก็คือว่าขอเข้าไปทานข้าวแป๊บหนึ่งเพราะว่าน้องยังไม่ได้ทานอะไรเลย ตอนนี้ก็ได้เวลา boarding แล้วนะคะ เข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อาหารอยู่ตรงไหนเอ่ย ถือข้าวเราไป ตรงอาหารดีกว่าอ๋ออาหารเขาอยู่ตรง ไปนั่งใกล้ๆตรงอาหาร Let's let's go sit near the food and grab some stuff, okay? Uh just sit just sit over here, okay? And you go grab some stuff, okay, over there. อันนี้ก็จะมีอาหารให้นะคะ uh,
How I'll take
ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นห้องรับรองที่ใช้รวมกันนะคะ ไม่ได้เป็นของอ่า สายการบินในสายการบินนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ไปสายการบินไทย อันนี้เราก็จะ ขอทานคุกคิกเลยนะคะ เป็นผลไม้เพราะว่า เรามาสายเพราะว่าวันนี้ที่จอดรถเออ
Look at me, I'll eat those.
เต็มมากเลย อ่ะ
Give me five. Okay, that's it.
แล้วก็ สายใส่แล้วใส่แล้ว เดี๋ยวขอแป๊บเดียวเท่านั้น มีแซนด์วิชด้วยเดี๋ยวเราเออ ไม่รู้ว่าบนเครื่องมันจะเป็นอาหารแบบไหนแต่เราขอ อ่ากินนี้ก่อน So sorry. ก็คือว่าที่เรามาสายเนี่ยก็เพราะว่า เรามัวแต่ไปหาที่จอดรถนะคะ เพราะว่าเขาปิดอาคารจอดรถไว้อาคารหนึ่งแล้วก็ทำให้แบบว่า เหมือนอาคารอีกจอดรถนึง มันเต็มมันก็เลยแบบว่า <laughs> ทำให้มันช้า ค่ะตอนนี้ก็
Let's go. We don't got time.
let's go ถึงเวลาไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาสายไปเลยค่ะ
The plane's gonna take off in a couple minutes.
โอเค let's go bye bye เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ โอเคไปขึ้นเครื่องเลยนะคะนี่ใครอยากช้อปปิ้งบ้างหลุยส์วิตตอง กุชชี่ Cartier Chanel อู้อยากจะแวะจังเลยนะคะ แต่เนื่องด้วยเออมันสายมันสายแล้วค่ะ เรามาสายอู้ยทำไมมีแต่ของสวยๆอย่างนี้ นี่ปาเต้นะคะนาฬิกาใครต้องการเซตราเดียวดีออแลนคอมอันนี้แผนกเครื่องสำอางนะคะวิ Prada เราอยากได้กระเป๋าที่เป็นตะข่ายตะข่ายมากเลยอะแต่เราไม่มีเวลาช็อปนะคะ เราต้องรีบไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะอ้าวเอมิสอู้บ๊ายบายเราจะไป D D we going to D D seven let's go.
I see the
Okay มาเมื่อนี้นะคะ Oh my god.
Oh my god, you're not gonna buy anything.
I just watch Omega.
I want a Rolex.
No, it's don't have Rolex, just Omega.
I thought you could say like four mil
นี่นะคะก็จะมีหลากหลายแบรนด์มากเลยเนี่ย ใครเข้ามาแล้วก็มีเวลาส่วนเราไม่มีเวลาแล้วค่ะ เราต้องรีบแล้วค่ะ เรามาสายเรารู้ตัวค่ะ เราต้องรีบไปค่ะ อันนี้เออเราไปสายการบินเอ่ออันนี้เราไปสายการบินของอ่าฟิลิปปินส์นะคะ ที่แรกเราก็จะไปอ่าปกติเราก็จะใช้สายการบินไทยอะไรเงี้ยนะคะ แต่คือว่าอ่าครั้งนี้มันไม่มีสายการบินไทยที่จะบินตรงไปอ่าแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาที่เราจะไปเนี่ยค่ะอ่าแต่มันก็จะมีพันธมิตรแต่ก็คือว่าทีแรกเราก็จะเลือกใช้ อี วา Air นะคะ เพราะว่ามันมีบินไปที่ไต้หวันแล้วก็ตรงไปที่แวนคูเวอร์เลย แต่ก็คือว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ที่แบบว่า เราเป็นไข้อ่าไข้หวัดใหญ่เนาะแล้วก็
Business class.
แล้วก็เอ่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินเราก็เลย พอมาจอง
B six twenty
เอ่อที่หลังเนี่ย เครื่องมันก็เต็มเอ่อเครื่องไอ้มันก็เต็มหมดเลยแล้วเราก็เหมือนจองยังไงก็ไม่ได้แล้วก็มาได้ที่เอ่อสายการบินฟิลิปปินส์นะคะเอ่อเอ่อเป็นวันวันนี้ก็เราก็ไม่เคยขึ้นอ่าสายการบินฟิลิปปินส์เหมือนกันไปดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน อันนี้ก็จะไปเจาะไปลงที่มานิลาก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยขึ้นเครื่องตรงไปที่แวนคูเวอร์ค่ะ โอเคเขาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ
I could get to go skip the line.
<laughs> You can skip the line. Uh, that is China's Eastern Airlines.
เอากันนะมา <laughs> Okay, you can go first. Earth. อายกขึ้นได้ไหม six K. Let's see like this.
And
Together on the wither.
together, yes. Six K and six H. You may take the other aisle, ma'am, and then turn
Okay, thank you very much.
It's on the next section of the cabin.
Okay. Okay, let's just do look look. Uh, this is uh six K. Where is six K? Okay, the last one is this one next to you. Uh, uh, it's, uh just a minute. <laughs> Kind of jams. I'm sorry. I want to go first. <laughs>
Oh, I'm
I'm waiting.
Yeah.
<laughs> Stuck.
It's okay.
โอเคเราเจอที่ของเราแล้ว นี่นะคะเราก็ได้ที่นั่งของเราแล้วก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่
Look, I remember.
โดยสารสายการบิน airline นะคะ เมื่อกี้นะคะก็จะมี พนักงานอ่า
Mm, I need some privacy.
มาสอบถามเมนูว่าเราจะทานเมนูอะไรแล้วก็เขาจะมีเมนูให้เลือกอย่างนี้ด้วยนะคะ
Oh, flashlight.
แล้วก็จะมีอ่า welcome drink นี้แล้วก็จะมีภาพแบบนี้
No connection.
หนุ่มน้อยข้างๆก็ได้นั่งอ่าข้างๆหน้าต่างนะคะ เป็นที่โปรดของเขาเลยเขาก็happy สุดๆค่ะ ถึงวันนี้จะมาสายหน่อยก็โอเค
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
You like your seat?
Hey, no.
เอ่อตอนนี้ผู้โดยสารยืนเต็ม
You like your seat?
รอสักครู่นะครับ
Yes, but I wish it has.
<laughs>
I wish it had caviar.
Bye bye ค่ะ